มาลิกาหรือน้องมะลิ สาวน้อยวัย 15 ปี ได้เดินทางมาขอพรไหว้พระและทำบุญกับเพื่อนๆอีก3คน คือนิ่ม อ้อย และข้าวผัด ทุกคนมีหน้าตาน่ารักสวยสดใสตามวัยกำลังแรกรุ่นสาว หลังจากไหว้พระที่อุโบสถกันเสร็จ ทั้ง4คนก็เดินออกมาจากอุโบสถด้วยจิตใจที่ผ่องใส สาวๆพูดคุยและแหย่เย้ากันอย่างมีความสุขสนุกสนาน และพากันเดินชมรอบๆบริเวณวัด ถ่ายรูปเซลฟี่กันเพื่อนำไปลงในโซเชียลตามยุคสมัย และเมื่อสาวๆทั้ง4คนเดินมาถึงบริเวณทางลงบันไดพญานาค ที่อยู่ด้านหลังของพระพุทธบาทจำลอง พวกเธอก็ไปยืนถ่ายรูปกันตรงบริเวณรูปปั้นพญานาค โดยที่นิ่มได้เอามือไปจับที่รูปปั้นพญานาค อาจจะเป็นด้วยรูปปั้นนี้ ได้สร้างมาเป็นเวลานาน ตากแดด ตากฝน จึงทำให้เกิดการชำรุด เมื่อมือไปโดน จึงทำให้ตรงบริเวณส่วนของตา ที่ทำมาจากแก้วสีแดงได้หลุดติดมือและตกลงที่พื้น อ้อยได้เห็นพอดีจึงได้เก็บดวงตาของพญานาคขึ้นมา แล้วจึงพูดขึ้นว่า นิ่ม ตาของพญานาคหลุดตกพื้นแล้ว เราทำของเสียหาย ทางวัดเขาจะว่าพวกเราไหมนะ ข้าวผัดได้ยินดังนั้น จึงบอกให้เอาลูกแก้วสีแดงไปติดไว้ที่เดิม แต่เมื่อไปติดก็ไม่อยู่ หลุดมาอีก แย่แล้วทำยังไงดีล่ะ พวกเราจะไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่วัด เพื่อเขาจะได้นำไปซ่อมแซมใหม่ มะลิมองเห็นลูกแก้วสีแดง รู้สึกว่าสวยดี จึงบอกเพื่อนๆว่า ลูกแก้วนี้สีสวยดี เราจะขอเก็บไว้นะ ไม่ต้องบอกทางวัดหรอก เดี๋ยวเขามาเห็นว่าพญานาคตาหลุด เขาก็มาซ่อมแซมเองแหละ ทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยโอเคตามนั้น แล้วมะลิก็นำลูกแก้วตาพญานาคใส่กระเป๋าถือ แล้วก็ไปเดินเล่นชมวัดกันต่อ จนกระทั่งเที่ยงรู้สึกว่าหิวข้าวกัน จึงออกจากวัดแล้วไปหาข้าวกินกันต่อ พอตกตอนเย็นต่างคนต่างก็กลับบ้านของตัวเองกัน มะลิ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เจอแม่ถามว่าไปวัดกันสนุกไหมลูก สนุกค่ะแม่ แต่หนูรู้สึกร้อนๆเหมือนจะครั่นเนื้อครั่นตัว เดี๋ยวหนูขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ สงสัยอากาศข้างนอกคงจะร้อน ไปอาบน้ำเสร็จลงมากินข้าวเย็น ถ้ายังไม่ดีขึ้นกินยาแก้ไข้ดักไว้ก่อนนะลูก ค่ะแม่ แล้วมะลิก็ไปอาบน้ำกินข้าว กินยาตามที่แม่บอก แต่เหมือนอาการยังไม่ค่อยดี จึงบอกแม่ว่า แม่คะ เดี๋ยวหนูขอขึ้นไปนอนก่อนนะคะ รู้สึกยังไม่ค่อยดีเลยค่ะ แม่เอามือมาจับที่ตัวของลูกสาว เอ๊ะ ตัวก็ไม่ร้อนนะ งั้นขึ้นไปนอนก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอนะจ๊ะ ค่ะแม่ แล้วมะลิก็ขึ้นไปนอน แล้วก็หลับไป มาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมากระแทกที่เตียงสนั่น และเมื่อลืมตาขึ้นมาก็ต้องตกใจอย่างแรง ภาพที่เห็นก็คือ มีพญานาคตัวใหญ่มาก เลื้อยมาที่เธอนอน และหน้าของพญานาคก็เลื้อยมาใกล้ๆหน้าของตัวเธอ จ้องมองเธอด้วยความโกรธอย่างมาก และเมื่อเธอมองชัดๆ พระเจ้า พญานาคมีดวงตาสีแดงข้างเดียว และสายตาที่มองเธอนั้นดูน่ากลัวและดุร้ายมาก เธอตกใจอย่างแรง พยายามจะตะโกนเรียกแม่ ให้แม่มาหา แต่ตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงออกมา เธอดิ้นรน พยายามหนี แต่ก็ไม่สามารถที่จะหนีไปที่ไหนได้ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงพูดที่ดุดัน ฟังแล้วชวนขนหัวลุกว่า เอาดวงตากูคืนมา มึงเอาดวงตากูไปทำไม ถ้ามึงไม่เอามาคืน กูจะรัดตัวมึงให้แหลกตายเลย พูดไม่พูดเปล่า หางของพญานาคก็ค่อยๆเลื้อยมารัดที่ตัวของมะลิ จนหายใจแทบไม่ออก เธอพยายามรวบรวมสติ แล้วค่อยๆพูดกับพญานาคว่า หนูขอโทษค่ะ ที่ทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ หนูจะนำดวงตาของท่านไปคืนให้ที่วัดนะคะ โปรดเมตตาหนูด้วยค่ะ หน้าของพญานาคค่อยๆเลื้อยลอยมาอยู่ตรงหน้าของมะลิ แล้วค่อยๆแสยะยิ้ม พูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น แต่แฝงไปด้วยความดุดัน ที่ทำให้ใครได้ฟัง จะต้องหนาวสะท้านเข้าไปถึงในทรวงเลยทีเดียว ไม่ใช่แต่เจ้าจะนำดวงตาของข้าไปคืนเท่านั้น เจ้าและเพื่อนของเจ้าทั้ง4คน จะต้องทำตามที่ข้าบอก โดยเจ้าทั้ง4คนจะต้องไปบวชที่วัดที่เจ้าไปเอาดวงตาของข้ามา เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับข้า และเหล่าบริวารของข้า รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงด้วย เป็นเวลา1 เดือน เจ้าทำได้ไหม ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ข้าจะตามจองล้างจองผลาญเจ้าทั้ง4คนไปชั่วกับชั่วกันเลยทีเดียว ได้ค่ะ หากหนูทำผิดพลาดใดๆก็ตาม หนูจะขอไถ่บาปด้วยการไปบวชถือศีลภาวนาเป็นเวลา1 เดือน ในช่วงเวลาที่จะปิดเทอมภาคนี้ค่ะ และหนูจะไปบอกเพื่อนๆด้วยค่ะ ไม่ต้อง เพื่อนของเจ้าทุกคนรับรู้และตกลงกับข้าแล้วเช่นกัน ถ้าเช่นนั้น หนูจะไปบอกแม่ให้ไปติดต่อกับทางวัดเพื่อขอบวชถือศีลภาวนาและลดบาปและการกระทำที่ไม่ดีของหนู รวมทั้งยังเป็นการถวายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านพญานาค รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยค่ะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนของหนูไม่ได้ผิดค่ะ คนที่ผิดคือหนูคนเดียว ที่อยากจะได้ดวงตาของท่านนี่ค่ะ ดีแล้วที่เจ้ารู้จักรับผิดชอบชั่วดีด้วยตัวของเจ้าเอง แท้จริงแล้วเพื่อนของเจ้าข้าไม่ได้บังคับเขาหรอก แต่เขาต้องการบวชเป็นเพื่อนกับเจ้า เจ้าได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร ขอให้รักษามิตรดีๆนี้ไว้นะ ตอนนี้ความผิดของเจ้า ข้าก็ได้ให้อภัยไปแล้วบางส่วน จนกว่าเจ้าจะทำตามที่พูดไว้ทั้งหมด เจ้าก็จะได้พ้นทุกข์พ้นจากเวรกรรมที่ข้าสาปแช่งไว้ และต่อไปขอให้เจ้าจงเป็นเด็กดีทำตัวดีๆความดีจะทำให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมความปรารถนามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตราบนานเท่านาน ตอนนี้ข้าก็ไปก่อนละ เมื่อพูดจบพญานาคก็หายไป มะลิเริ่มรู้สึกว่าตัวเองขยับตัวได้จึงรีบวิ่งไปหาแม่แล้วเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง เมื่อแม่ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆแล้วพอวันรุ่งขึ้นจึงได้ให้มะลิโทรไปหาเพื่อนๆทุกคนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามีพญานาคตาข้างเดียวมาหาและพูดให้ฟังในความผิดของทุกคน แต่ก็ไม่หนักเท่ากับของมะลิ และทุกคนก็ยินดีที่จะร่วมบวชกับมะลิทุกคน แม่ของมะลิจึงได้ให้มะลินัดเพื่อนๆทุกคนมาที่บ้านเพื่อจะได้ไปที่วัดกัน และเมื่อทุกคนมาถึง ก็ได้ไปที่วัดแล้วให้มะลินำดวงตาไปคืนแก่เจ้าอาวาสเพื่อที่ท่านจะได้ให้เจ้าหน้าที่วัดนำไปติดไว้ที่ตาของพญานาคตามเดิม แม่ก็ได้พูดคุยเรื่องการบวชชีพราหมณ์ของเด็กๆทั้ง4คนตอนช่วงปิดเทอมด้วย หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาเด็กๆทั้ง4คนก็ได้มาบวชให้กับพญานาคตามที่รับปากไว้ เรื่องราวดวงตาพญานาค ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดี พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ